เรื่องราวอันลี้ลับได้ก่อกำเนิดขึ้นกับลูกปัดอักกรี มันคือสิ่งที่ถูกใช้เป็นเงินตรานับศตวรรษในดินแดนแอฟริกาตะวันตก ที่มาของมันยังคงเลือนราง บางว่าถูกสร้างขึ้นจากหินอุกกาบาต บางก็ว่ามาจากพ่อค้าชาวอียิปต์และฟินิเชียน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน คือคุณค่าที่มันได้ครอบครองไว้ ในยุคที่เทคโนโลยีการผลิตเครื่องแก้วยังหายาก ต้นทุนสูง และไม่ได้แพร่หลาย ลูกปัดเหล่านี้จึงกลายเป็นสิ่งล้ำค่า โดยอัตราส่วน Stock to Flow ที่สูง มันสามารถเป็นสื่อกลางแห่งกาลเวลาได้ เล็กแต่ทรงพลัง มันถูกนำมาร้อยเป็นสร้อยคอ ห่วงโซ่ หรือกำไล กลายเป็นสื่อกลางแห่งปริมาตรและการแลกเปลี่ยน สะดวกต่อการพกพา และทรงอานุภาพทางระยะไกล ทว่าในยุโรปนั้น ลูกปัดแก้วกลับราคาถูกและหาได้ง่าย ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่เติบโต มันถูกสร้างได้อย่างไร้ขีดจำกัด หากมันถูกใช้เป็นเงิน ก็คงเพียงแค่กองสิ่งไร้ค่าที่ล้นทะลักตลาด จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบหก นักสำรวจและพ่อค้าชาวยุโรปได้เหยียบย่างเข้าสู่แอฟริกาตะวันตก ณ เวลานั้น พวกเขาได้พบว่าลูกปัดแก้วเหล่านี้คือสมบัติล้ำค่า จึงนำมันเข้ามาจากยุโรปไม่รู้จบ และสิ่งที่ตามมานั้น คือโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องราวของหินราย แม้มันจะช้ากว่า แต่หายนะกลับกินเวลายาวนาน ชาวยุโรปซื้อทรัพยากรอันล้ำค่ามหาศาล ด้วยลูกปัดราคาถูกที่ผลิตง่ายดาย ลูกปัดที่เคยทรงพลัง ถูกกัดกร่อนจนสิ้นมูลค่า ความมั่งคั่งค่อยๆหลั่งไหลจากมือผู้ถือครองแอฟริกัน สู่เงื้อมมือชาวยุโรป จนในที่สุดมันถูกเรียกว่าลูกปัดทาส มันได้กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของการค้าทาสอันโหดร้าย ที่ครอบงำทั้งแอฟริกา การล่มสลายในครั้งนี้ เป็นอีกโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจ การสูบเลือดสูบเนื้ออย่างช้าๆ คือการเคลื่อนย้ายความมั่งคั่งจากผู้ถือครองสื่อกลาง ไปสู่ผู้ผลิตที่สร้างมันได้ง่ายๆ นี่คือบทเรียนที่ควรค่าแก่การจดจำ เมื่อเอ่ยถึงความมั่นคงของเงินตรา ไม่ว่าในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต